กราบสวัสดีน้อยน่ารักคนครับไว้ผมกับ Ragnarok Next Gen นะฮะ วันนี้ครับจะมาแชร์ครับสิ่งที่ไปเจอในเพจของทางจีนหรือของทางไต้หวันก็แล้วแต่นะเป็นภาษาจีนนะฮะเราบังคับเจโบให้แปลให้นะครับ แล้วลองเอามาใช้ดูครับมันเป็นวิธีการที่เขาแนะนำครับว่าถ้าคุณเป็นผู้เริ่มเล่นใหม่เลยนะฮะแบบไม่ได้เปย์อะไรเลยนะครับ ทำยังไงให้สามารถเปลี่ยนอาชีพนะครับ เปลี่ยน job ให้ได้ในเวลาไม่เกินสองวันครับและแบบทำให้เลเวลไปได้เร็วมากและสามารถแย่งบอส เอ็ม วี พี ตัวแรกของเซิร์ฟได้นะครับในการปั๊มเลเวลนะครับแล้วก็ไปต่อที่เลเวลสี่สิบได้อย่างแบบไม่ยากเย็นนะฮะคราวนี้ลองมาทำดูครับในเซิร์ฟ test ครับปรากฏว่าเฮ้ยมันทำได้จริงว่ะนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์กันให้ดูนะครับก็อย่างแรกก่อนเลยนะครับคือวันแรกที่พี่เริ่มลงทะเบียนนะฮะลงไปสิบโมงถูกไหมครับแต่ไม่ว่างครับนั่งทำงานทั้งวันนะฮะ ได้ทำจริงๆเนี่ยเล่นจริงๆคือประมาณสามทุ่มนะครับแล้วก็วนมาสามทุ่มอีกวันนะครับตอนนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณตีหนึ่งนะจริงๆมันเปลี่ยนได้ตีหนึ่งแล้วนะฮะติดหนังนะครับก็เซซว่าตีสองก็ได้นะครับก็ใช้เวลาไปประมาณ หนึ่งวันกับอีกหกชั่วโมงนะครับแต่บางคนบอกว่าเฮ้ยพี่คือเซิร์ฟ test มันแจก ODIN หมื่นหนึ่งไงนะฮะคำนวณให้แล้วนะครับ ODIN หมื่นหนึ่งนะครับเทียบเท่าได้กับเวลาครับหกชั่วโมงนะครับที่มัน save มาให้เรานะครับถามว่าคำนวณยังไงนะฮะใครเก่งเลขคำนวณดูเองนะครับ ODIN หมื่นห้าร้อยนะครับเท่ากับตีมอนประมาณห้าร้อย ห้าพันสองร้อยตัวนะครับซึ่งมันจะได้เท่ากับ Extra อี เอ็กซ์ พี ในการตีมอนมาเนี่ยคูณสี่เข้าไปนะฮะก็ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ตัวซึ่ง speed การ kill เดี๋ยวบอกแล้วกันนะครับพี่ใช้ skill ใช้ Soul Strike เนี่ยพี่ฆ่าได้วิละตัวนะฮะชั่วโมงหนึ่งก็ สามพันหกร้อย ตัวเป็น Extra เพราะฉะนั้นตกอยู่ที่ประมาณหกชั่วโมงบวกเข้าไปครับ ก็ตกที่ว่าหนึ่งวันกับอีกประมาณสิบสองชั่วโมงเซซะว่าสิบสี่ชั่วโมงก็ได้ครับซึ่งมันก็อยู่ในที่เขาแนะนำจริงๆครับฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าวิธีการทำฮะเขาแนะนำให้ทำยังไงบ้างครับระหว่างวันแรกกับวันที่สองครับไปครับ ตัวเกมนะฮะพอเปิดขึ้นมาวันแรกนะครับสิ่งที่เขาแนะนำให้เราทำเลยนะครับนี่ครับตรงนี้นะฮะตรงนี้นะครับ Main Quest ครับ มาถึงปุ๊บเราวิ่ง Main Quest อย่างเดียวเลยครับ Main Quest เนี่ยมันจะทำให้ตัวของเรานะฮะมี อี เอ็กซ์ พี ที่พุ่งเร็วมากครับทำไปเรื่อยๆครับจนกว่า quest กระดานจะออกครับบางคนถามว่า quest กระดานคืออะไรกด Carnival นะฮะ Mission Board นะครับกดไปที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ quest กระดานนะครับมันจะมี quest ออกมาให้สิบ quest นะครับเราก็รีบเคลียร์ quest ตรงนั้นให้หมดครับเมื่อเคลียร์ quest หมดแล้วครับมันจะได้ไอ้แต้ม ODIN มานะฮะแต้มแต้ม ODIN คือ stamina ตรงนี้นะครับพอเราได้แต้ม ODIN มาครับสิ่งที่เขาแนะนำให้ทำเลยครับ เผาแต้ม ODIN ให้หมดครับนะฮะซึ่งสิ่งที่แนะนำว่าให้ไปเผานะครับแต้ม ODIN ตอนที่เราเปลี่ยนอาชีพมานะครับมอนที่เหมาะที่สุดในการไปเผานะครับคือตัวนี้ฮะกด Academy เข้าไปนะครับ Monster นะฮะมอนตัวนี้ครับผมนี่เลยนะฮะอ้าวหายเลยนะครับเห็ดน้อยหายไปไหนแล้วจ๊ะเห็ดน้อยนะฮะเห็ดเห็ดเห็ดจ้านี่นะครับสปอร์นะครับแนะนำให้ไปตีสปอร์ครับเพราะสปอร์จะให้ job ที่ดีมากๆครับให้ job ที่โคตรเยอะเลยครับแล้วของที่ drop ออกมาก็ขายได้ราคาค่อนข้างดีด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเขาเลยแนะนำให้ไปฟาร์มสปอร์ครับในการเผา ODIN ครับพอเราเผา ODIN เสร็จหมดปุ๊บครับถามว่าสิ่งต่อมาที่ต้องทำคืออะไรนะครับสิ่งถัดมาที่ต้องไปทำนะครับนั่นคือระบบอาชีพนะฮะระบบนี้เคยแนะนำไปแล้วนะครับจะจะไม่แนะนำตรงนี้นะฮะไม่งั้นมันยาวครับนะฮะเพราะฉะนั้นครับแนะนำแบบนี้เลยนะครับที่เขาแนะนำมานะครับสิ่งที่ต้องทำนะครับนั่นคือครับไปขุดเหมืองครับไปขุดเหมืองเนี่ยนะฮะใช้ประมาณห้าร้อยนะครับใช้ประมาณห้าร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เรามาตกปลาครับตกปลาเนี่ยตกแต่หอยเลยนะครับตกแต่หอยเลยนะครับไปซื้อมานะครับอุปกรณ์นี้มาแล้วตกหอยนะครับแนะนำดูคลิปเกี่ยวกับไอ้พวกระบบอาชีพเองย้อนหลังนะฮะนะครับขอไม่พูดถึงนะครับตกแต่หอยอย่างเดียวนะครับแล้วหลังจากนั้นครับกลับมาทำเหมืองต่อครับแล้วลองคำนวณ stamina ให้เหลือดีๆนะครับจากนั้นมาที่ผสมครับผสมไอตัวนี้ครับอุปกรณ์ตีบวกครับผสมแต่อันนี้อย่างเดียวเลยครับวันแรกครับมันจะได้ ODIN มาที่ประมาณ สามพัน กว่าบางคนถามว่ามาจากไหนนะฮะอย่างแรกนะครับกระดานกับยืนในเมืองได้ ODIN มาแล้ว สองพัน นะครับเมื่อเปิดมาวันแรกนะครับมันจะมี reward ตรงนี้นะครับไอ้คิงเลยเนี่ยครับมันจะแจก ODIN มาให้อีกประมาณพันนิดๆนะครับเราไปงัดข้ออีกหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับตกประมาณ สามพัน กว่าๆ สามพันสี่ร้อย สามพันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับให้ทำการเผาแบบที่บอกไปนะครับนั่นคือนะครับตกปลานะครับสักประมาณพันหนึ่งก็ได้นะครับขุดเหมืองสักประมาณพันหนึ่งก็ได้นะฮะแล้วก็มาตีอาวุธนะครับหลังจากที่เราเคลียร์ทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่ห้ามลืมเลยครับสำหรับวันนั้นนะครับนั่นคือกด Carnival นะฮะมาเคลียร์ดันบอสนะครับแนะนำนะฮะว่าลงจำนวนทั้งหมดสามรอบลงง่ายแค่ครั้งเดียวพอที่เหลือไปลงยากเลยครับเหตุผลคือเราต้องการอาวุธและต้องการประดับครับไปกับเพื่อนเพราะครับปาร์ตี้เกมนี้มันสามารถ transfer ของให้กันได้หลังจากที่จบดันแค่จบดันเท่านั้นนะฮะที่ transfer ให้กันได้นะครับถ้าเป็นเพื่อนกันนะฮะมันจะ transfer ของให้กันได้นะครับอย่างพี่เล่น mage นะฮะพี่ก็จะขอคาถากับของลดไล่นะครับจากเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือที่สำคัญเลยครับไปกับเพื่อนนะฮะห้าคนลงตี้ได้ทั้งหมดสองรอบนะฮะลุ้นนะครับเท่ากับสิบครั้งฮะห้าคนห้าคูณสองเป็นสิบนะครับ ลุ้นแบบนี้ไปเลยครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับของชิ้นนั้นฮะ คำถามคือทำแบบนี้วันแรกจบครับเลเวลมันจะจบที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ครับแถวๆนี้ครับ job มันจะจบที่ประมาณ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด แถวๆนี้นะฮะสำหรับวันแรกนะครับ ถ้าจังหวะนี้ฮะเราเลเวลนำครับเราสามารถไปฆ่า monster ที่เป็น เอ็ม วี พี ได้เพื่อเอาการ์ดสีทองนะฮะหรือเอาอุปกรณ์เนี่ยครับวันแรกนะครับมันจะ drop การ์ดทองเลยนะฮะชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวแรกของเซิร์ฟในการฆ่านะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเลเวลนำลองไปดูแล้วกันนะครับคราวนี้พอผ่านไปสำหรับวันแรกครับวันที่สองครับ พอเราปล่อย bot ทิ้งฮะพอวันแรกจบปุ๊บฮะปล่อย bot ทิ้งเลยครับ bot ที่ให้ปล่อยปล่อยสปอร์เหมือนเดิมนะครับแล้วนอนไปเลยครับคราวนี้พอเข้าสู่วันที่สองครับพอเราตื่นมาฮะเลเวลครับมันจะอยู่ที่ประมาณเลเวลยี่สิบเก้านะครับบางคนสามสิบ บางคนยี่สิบแปดแล้วแต่นะครับจะอยู่ประมาณนี้ฮะยี่สิบแปดไปปลายยี่สิบเก้าต้นต้นหรือยี่สิบเก้าเกือบสามสิบจะอยู่แถวๆนี้นะครับและ job พอตื่นมามันอยู่ที่ประมาณสามสิบหก สามสิบเจ็ดแถวๆนี้ฮะสามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปดแถวๆนี้นะครับแล้วแต่คนนะฮะแล้วแต่ว่าของเรามีแบบไหนระวังแผนการฟาร์มดีขนาดไหนนะครับพอเข้าสู่วันที่สองนะครับ สิ่งแรกที่ตื่นมาแล้วให้ทำเลยทันทีนะฮะทำเลยทันทีนะครับ นั่นคือครับโทรไปหาเพื่อนนะครับแล้วบอกว่าเฮ้ยมึง ดันบอสสามรอบนะฮะ เหตุผลที่เขาบอกให้ทำแบบนี้เป็นเพราะเผื่อบางคนบางตี้มันไม่ได้อาวุธและได้ของที่ต้องการนะครับให้ลงย้ำลงไปที่แมงทองอีกสามรอบนะครับลงดันยากนะครับแล้วลุ้นอาวุธมาก่อนครับว่าจะได้อาวุธประจำสายหรือเปล่าครับ ถ้าได้มาชีวิตจะสบายจะสามารถทำตามที่เขาบอกได้แต่ถ้าไม่ได้มา งานจะหยาบนิดหน่อยนะฮะไม่นิดหน่อยครับคิดว่าน่าจะหยาบหนักเลยนะครับเพราะฉะนั้นลองวัดใจกันดูนะครับวัดใจกันดูครับ เมื่อได้ของเป็นที่พอใจแล้วครับสิ่งถัดมาที่ต้องทำเลยครับคืออันนี้ฮะ Carnival นะฮะจากนั้นครับไปเคลียร์ quest กระดานให้หมดครับ เคลียร์ให้ครบสิบ quest นะครับจากนั้นอยู่ในเมืองรับ ODIN ต่อนะครับมันจะได้ ODIN มาทั้งหมด สองพัน นะครับพอเราได้ ODIN มา สองพัน แล้วสิ่งถัดมาที่ต้องทำทำอะไรนะฮะ กดไลฟ์นะครับไปขุดเหมืองต่อนะครับจากนั้นตามไปด้วยตกปลาหาของนะครับแต่ manage การใช้ดีๆนะครับหลังจากพอได้ของครบปั๊บครับมาตีบวกครับสิ่งที่แนะนำให้ตีบวกคือตีบวกอาวุธนะฮะตีบวกอาวุธก่อนนะครับของที่ craft ก็คือใช้หอยกับอันนี้นะฮะคราวนี้พอเราได้เสร็จปุ๊บครับทำยังไงก็ได้ฮะให้ตีเหมืองเป็นเลเวลสองซึ่งพี่คำนวณแล้วมันพอดีนะครับมันจะพอดีเลยครับนะครับเราจะสามารถครับสามารถ craft ชิ้นนี้ได้นะครับหลังจากนั้นเราจะสามารถ craft ของชิ้นนี้ได้ซึ่งของสองชิ้นนี้มีขายที่ เอ็น พี ซี และการที่เราเล่น mage หรือเล่นอะไรก็ตามหรือปล่อยค้างคืนมามันมีเงินพอซื้อ เอ็น พี ซี ในการ craft แน่นอนเมื่อ craft เสร็จแล้วทำอะไรต่อครับนะฮะ มานี่ครับ เห็นนี่ไหมครับ นี่ครับ อัปเกรดครับ ยกคาถาขึ้นไปครับ จากเลเวลยี่สิบห้านะฮะ ยกขึ้นไปนะครับ ให้มันมีพลังเท่าของเลเวลสี่สิบนะครับ ซึ่งการยกบอกไปแล้วเหมือนกันนะฮะ ลองลองคำนวณกันดูเองนะครับ ว่าจะยกหรือไม่ยกหรืออยากใช้ของฟ้าอะไร อันนี้คำนวณดูนะครับ แต่อย่างที่บอกไปต้นเกมของขาวมันยกได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรายกของขึ้นมาก่อน พอเรายกของขึ้นมาครับ เป็นขั้นสองครับ คราวนี้ฮะ ความบันเทิงมันจะบังเกิดนะครับผม เรานี่แทบไม่จำเป็นต้องมีปาร์ตี้อีกต่อไปนะฮะ ถ้าใครเล่น mage นะครับ แต่ถ้าใครไม่เล่น mage นะครับ ต้องหาปาร์ตี้อยู่ดี เพราะ speed การฟาร์มมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันก็ทำให้เราเก่งขึ้นแล้วนะครับ ในการไปฟาร์มช่วยคนอื่นคนนู้นคนนี้ตี มันก็จะไวขึ้นนะฮะ คราวนี้ถ้าใครเล่น mage ตามมาทางนี้ต่อได้เลยครับ skill ที่จะแนะนำให้ใช้นะฮะ กด skill เข้าไปนะครับ Soul Strike ครับ อัพขึ้นมาเป็นเลเวลหกได้เลยครับ เพราะพอเป็นเลเวลหกครับ ตอนนี้ skill ทั้งหมดครับ มันจะใช้ cooldown เหลือแค่ศูนย์เลยครับ พูดง่ายๆคือเรายิง cooldown ได้ตลอดนะฮะ จากนั้นครับ อัพ Firewall ตามต่อขึ้นมาให้เป็นสิบนะครับ อันนี้เต็มอยู่แล้วตั้งแต่วันแรกนะฮะ Firewall ขึ้นมาให้เป็นสิบครับ พอ Firewall กลายเป็นสิบครับ บางคนจะไปยิงกบนะฮะ บางคนถามว่ากบคือตัวอะไรวะพี่นะครับ นี่นี่นี่นะฮะ บางคนจะไปยิงกบเขียวนะครับ ซึ่งกบเขียวเนี่ยมันอยู่ในเรือล่ม ซึ่งเกิดน้อยมากนะฮะ น้อยมาก คนแม่งลุมยิงกันชิบหายวายวอดนะฮะ ซึ่ง อี เอ็กซ์ พี มันหารครับ นะครับ ถ้ามีแบบ ODIN อยู่ มันก็ได้เยอะหน่อย ถ้าไม่มี ODIN อยู่ มันหารโคตรเยอะครับ แล้วปาร์ตี้ลุมกระหน่ำ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าไม่ต้องไปนะครับ แนะนำฮะ ให้อยู่ครับ อยู่ที่อีเห็ดพิษเนี่ยแหละฮะ ในท่อครับ กดที่เห็ดพิษนะครับ ใครมาไม่เป็นนะครับ กดที่ Academy นะครับ กดที่ Monster นะฮะ แล้วกดที่เห็ดพิษ จากนั้นกดตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะฮะ มันจะพาวิ่งมาที่เห็ดพิษนะครับ เราอยู่ที่เห็ดพิษครับ ยิงไปเลยครับ อย่างเงี้ยมันจะ one hit kill หมดเลยครับ ถ้าเรากาง firewall มันเด้งปุ๊บยิงทีเดียวตายนะฮะ มันเร็วกว่ายิงกบ เพราะยิงกบเราต้องใช้ skill ถึงสองชุดนะครับ แล้วสองชุดบางทีเป็นสองชุดที่มีคนแจมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น อี เอ็กซ์ พี มันได้ช้ากว่านะครับ แนะนำเลยฮะ อยู่เห็ดตรงนี้ไปครับ คำถามคืออยู่เห็ดจนถึงเมื่อไหร่นะครับ ตอบตรงนี้เลยนะครับ อยู่เห็ดได้ทั้งวันจน job ห้าสิบครับ นะครับ ห้าสิบ ได้ได้เลยครับ เหลือๆฮะ แต่ถ้าใครแบบช้าอยากย้ายหรือมีที่หรือมีปาร์ตี้ที่ยึดที่ที่เรือได้ แนะนำไปเรือก็ได้นะครับ แต่วิธีการไปเรือนะครับ แนะนำแบบนี้นะฮะ คือครับ ถ้าใครเล่น mage เล่นธนูนะครับ ให้เซตยิงแต่กบเลยครับ ส่วนอาชีพตีใกล้นะครับ ให้เซตตีแต่ Phantom นะฮะ Phantom ตัวไหนนะฮะ เอ่อ Phantom นะครับ จะเป็นตัวนี้นะฮะ นี่นี่เนี่ยแพลงต้อนนะ แพลงต้อนนะ ขอโทษทีนะครับ อาชีพตีใกล้ เซตตีแพลงต้อนไปนะครับ ส่วนอาชีพตีไกล ยิงแต่กบครับ มันได้ job เยอะมากนะครับ แพลงก์ตอนเนี่ยได้ไม่ค่อยเยอะ กบเนี่ย job ทีเด็ดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะใช้วิธีนี้นะครับในการเก็บแบบเร่ง job ให้รวดเร็วแบบเร็วมากๆนะฮะ เพราะฉะนั้นวันที่สองครับเราจะสามารถเปลี่ยนอาชีพได้ครับ และเลเวลครับมันจะไปจบที่ประมาณครับ สามสิบห้า สามสิบหก ถึง สามสิบเจ็ด นะครับของกลางวันนะฮะ หลังจากนั้นฮะอันนี้เป็นนานาจิตตังของแต่ละคนแล้วนะครับว่าเราจะลงเด็กหรือจะลงแมงทองนะครับ แต่สำหรับพี่นะครับอย่างที่พี่บอกไปของเด็กพี่ไม่มีความจำเป็นที่ต้องได้เลยครับ เพราะพี่ไม่คิดว่าพี่จะได้อาวุธฟ้าจากเด็กนะฮะ เพราะฉะนั้นพี่จะลงแมงทองนะครับ และหาของมาคราฟทำของฟ้าใช้นะครับ เพราะของขาวพี่ยกขั้นได้นะฮะ เราใช้ของขาวยกขั้นไปได้เรื่อยๆเลยครับ จนกว่าเราจะได้ของฟ้าแล้วค่อยยกขั้นมันขึ้นมาครับ เพราะฉะนั้นลองตัดสินใจดูฮะว่าวันที่สองเราจะไปที่ไหนอะไรยังไงฮะ ก็ขอให้เลเวลกันไวๆและค่า เอ็ม วี พี กันได้นะครับผม คลิปนี้ก็คงจะสั้นๆประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ